ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ ตัว New Ranger สองพันสิบแปด นะครับ สีขาว ตัวนี้ ลูกค้าก็ สั่งแต่ง เต็มพอประมาณนะครับ คร่าวๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่งอะไรไปบ้าง อย่างแรกเลยตัวกระจังหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังแบบใหม่แล้วเนาะ จะไม่เหมือนกับตัวโฉม สองพันสิบห้า นะครับ อ่ะ ตัวกระจัง กระจังนี่ก็เลือกสีได้นะครับ ว่าจะเอา สีอะไร อย่างคันนี้ก็เน้นเป็นขาวดำนะครับ แล้วก็ดู นี้เป็นตัว ครอบไฟหน้า เลือกสีได้เช่นกันครับ ว่าจะเอาดำด้านดำเงาสีเดียวกับ Wildtrak คิ้วล้อ แม็กกับยาง ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบหก ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบทับสิบหก อ่า ตัวนี้จะเป็นครอบกระจก ครอบแก้มด้านข้าง อ่า ดูลายสติกเกอร์ก่อนเนาะ อ่า ลายสติกเกอร์ นี้ราวหลังคา sport bar ด้านท้าย อืม ครอบฝาถังน้ำมัน นะครับ อ่า ไปด้านท้ายต่อเลย ตัวนี้ ครอบ ไฟท้าย กันชนหลังทำเป็นสีดำ พวกเอ่อมือเปิดเบ้ารองมือเปิดตัวนี้เราใส่ให้หมดครบทุกอย่างเลย นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะติดกล้องมองหลังด้วย อ่า เดี๋ยวเรามาเดินดูด้านข้างกันก่อน อืม ครับ อ่า แผ่นอีกรอบ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ ตัวนี้ใส่เบาะมานะครับ เบาะที่ทำก็จะเป็นเบาะหนังเย็บได้สีส้ม แล้วก็ตัดแถบตรงเนี้ยเป็นสีส้ม อ่า ตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งติดหน้าจอเพิ่มนะครับ พยางปูพื้นเข้ารูป แล้วก็ ตัว กันรอยทางประตูนะครับ อ่าทีนี้พวกมือเปิดพวกบ้าพวกนี้อย่างที่บอกนะครับ คันนี้ที่จริงอ่ะมันเลือกได้หมดเลยว่าไอ้สีดำด้านทั้งคันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น จะเลือกเป็นดำเงาสี Wildtrak หรือจะเป็นสีดำด้านเลือกได้หมดเลย ยังไงสนใจติดต่อผมมาได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก เจ็ด ห้า แปด เก้า เก้า แปด แมนนะครับปรึกษาโปรโมชั่นได้เลยนะครับ อยากแต่งเป็นประมาณไหน จัดให้ได้เราจัดให้เลยนะครับผม ยังไงวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ